จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพี่หลามต้องเจอกับโลมาน้อยแสนน่ารัก เป็นที่รู้กันดีว่า ฉลามคือเครื่องจักรสังหารแห่งมหาสมุทรที่อยู่คู่กับโลกเรามายาวนานกว่า 400 ล้านปี ด้วยโครงสร้างที่มีขนาดใหญ่บวกกับฟันที่แหลมคม และยังมีจมูกที่ไวต่อการได้กลิ่นทำให้ฉลามขึ้นชื่อว่าเป็นนักล่าที่ดุดัน ในขณะที่โลมานั้นกลับมีรูปร่างหน้าตาที่ดูเป็นมิตร มีความเฉลียวฉลาด คล่องแคล่วว่องไว แถมยังสามารถรับรู้ถึงสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวได้ โดยการปล่อยคลื่นเสียงออกไป หากมีศัตรูอยู่ในระยะใกล้ โลมานั้นก็จะสามารถรับรู้ได้จากคลื่นเสียงที่สะท้อนกลับมาในทันที แต่เหลือเชื่อว่าพี่หลามผู้โหดเหี้ยมกลับมีความเกรงกลัวให้กับโลมาที่แสนน่ารัก ถึงขั้นที่ว่าแค่ได้กลิ่นก็หนีหัวซุกหัวซุนกันเลยทีเดียว แล้วทุกคนคิดว่าจะเป็นอย่างไร ถ้านักล่าแห่งท้องทะเลอย่างฉลามขาว ต้องเจอกับโลมาที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอย่างวาฬออก้า ใครจะเป็นผู้ชนะ